สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอก็จะมาเห่อของนะคะ ก็จะเป็นตัวลิปสครับตัวนี้ค่ะ เป็น Apple Scrub นะคะ Apple Lip Scrub ของ Baviphat นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ลอง search ในเว็บแล้วบางคนก็อ่าน Baby Face อะค่ะ บอกว่าเป็นวิธีอ่านของเกาหลี แต่ว่าจริงๆแล้วมันสะกด B A V I P H A T ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไร ขอเรียก Baviphat ละกันเนาะ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นลิปสครับที่เป็นเหมือนเป็นเนื้อเจลลี่นุ่มๆอะค่ะ แล้วก็ข้างในมันจะมีเม็ด bead นะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูกันยังไม่ได้แกะเลยอะ เดี๋ยวนะ แพ็กเกจมันน่ารักเนาะ นี่ค่ะด้านใน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า มันจะเหมือนเป็นเนื้อเจลลี่ แล้วก็จะมีตัวเม็ดบีดเล็กๆอยู่นะ เดี๋ยวจะลองจิ้มแล้วก็มาถูๆที่มือให้ดูแล้วกันเนาะ เป็นการรีวิวไปในตัวด้วย จิ้มมานิดนึงแหละ นี่นะคะ มันก็จะเป็นเม็ดบีดค่อนข้างที่ละเอียดทีเดียวเลยนะ แล้วก็เป็นเนื้อเหมือนแบบว่าเนื้อเจลลี่นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วยเคลือบปากเราด้วย วิธีการใช้เขาก็คือว่าให้เอามาสครับนะคะที่ริมฝีปาก แล้วก็เอาตัวสำลีอะค่ะเช็ดออก แล้วก็ลงด้วยตัวลิปที่มันสามารถที่จะบำรุงหรือว่าเป็นวาสลีนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัวที่สองนะคะที่จะเห่อในวันนี้ก็จะเป็นตัว บี บี ครีมนะคะของเอ่อ Oriental Princess คือว่าช็อปครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ในช่วงของการสมัครเป็นสมาชิกใน สาม เดือนแรก ก็จะไปแลกสินค้าได้นะคะ หนึ่ง ชิ้นในราคาไม่เกิน สามร้อย บาท อันเนี้ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท คือจริงๆเราอยากได้รองพื้นอะแต่ว่ารองพื้นมันราคาเกิน แล้วก็เพิ่มตังก็ไม่ได้อะก็เลยเลือกตัวที่ใกล้เคียงก็เป็นตัว บี บี ละกัน จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม เดี๋ยวจะแกะให้ดู เพิ่งแกะเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็น บี บี นะคะ รุ่น เอ่อ Be Brightful Perfect Skin Finish นะคะ เอส พี เอฟ สามสิบห้า พี เอ บวกบวกนะ เดี๋ยวจะลองเนื้อให้ดูว่าเนื้อมันเป็นยังไง จริงๆก็ไปลองที่ช็อปมาบ้างแล้วล่ะ ก็ลองกับมือเดิมเนาะ ไม่ออกแป๊บหนึ่งนะ อ่า ออกมาแล้ว นี่นะคะ สีมันจะออกแบบว่า ครีมครีมน้ำตาลหน่อย ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมมันดูเหมือนสีเข้มจัง แต่พอลองแล้วเกลี่ยแล้วอะค่ะ สีมันก็ค่อนข้างที่สว่างเหมือนกัน แต่ว่าในเรื่องของการคุมมันด้วยหรือเปล่าไม่น่าจะคุม เพราะว่ามันจะมีสูตร oil control ด้วยอะค่ะสำหรับคุมมัน แต่ตัวนี้มันจะช่วยให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์บำรุง แต่ก็ยังกลัวเหมือนกันว่าเดี๋ยวหน้ามันจะมันหรือเปล่า เพราะว่าเป็นคนหน้ามัน T-zone อะเดี๋ยวกลัวว่ามันจะมัน แต่ว่าเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้อะเอากลับมาบ้านแล้วเพิ่งรู้ว่ามันผสมมอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้อ่านตอนนั้นอะ ก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลองเกลี่ยให้ดู จะเห็นว่าพอเกลี่ยแล้วว่าเนื้อมันค่อนข้างขาวทีเดียวเลยอะ เนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยปรับสีผิวให้เราสว่างขึ้น จริงๆมือเอดำไง ถ้าลงกับหน้ามันก็อาจจะแบบว่าไม่ดูวอกขนาดนี้ ดูเนียนขึ้นเลยอะ แล้วก็เนียนใสขึ้นด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลองกับหน้าแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะว่ามันคุมมันหรือเปล่า หรือว่าเอ่อเปลี่ยนสีระหว่างวันหรือเปล่า ก็ขอจบการรีวิว Mini review เล็กๆ แล้วก็เห่อเล็กๆ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย